สวัสดีเพื่อนๆก็ นี่ก็ไม้กฤษณา อ่าตอนเล็ก ตอนเล็กก็ประมาณนี้ ก็เป็นซี่กันแน่งแต่ว่า จ่ายสั้นกระตุ้นไปก็ ปฏิกิริยาดีแล้วนะครับ มันก็เกิดปฏิกิริยาดีแล้ว ก็ ตอนแบบนี้ก็ก้าวแกนได้นะครับอ่าแต่ว่า ต้นแต่ว่าสายพันธุ์ดี มันอาจจะไอแกนแต่ดีเป็นพิเศษได้ก็ก่อนหน้าโดยตอนแรกแบบนี้ ถึงหลังจากนั้นก็ถ้าพบแล้วก็เราไปเปาะจำไว้แล้วก็ เอากิ่งใบ ของต้นนี้ไป เสียบยอดนะครับ เอากิ่งใบของต้นนี้ ไปเสียบยอด ก็เปื่อนไหมแต่ว่ามาพบก็พบผมก็ การกระตุ้นต้นใหญ่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็ก้าวแกนแต่ว่ายังต่อยอดปรับปรุง ดัดแปลง ให้เป็นตัวเล็กตัวตัวใหญ่ให้ไม้มันคุณภาพดีขึ้นว่าเดิมได้นะครับ คือเป็นคุณภาพดีว่าเดิมได้ก็ เพราะว่าเราก็แค่จำลองตัวเล็กให้เป็นตัวใหญ่ขึ้น จำลองความเจริญที่พอดีเหมือนกันแล้วก็ การดูแลเหมือนกัน ก็มันจะกลายเป็นตัวใหญ่ก็มันมีโอกาสไม้หน้า ตกน้ำมันได้นะครับ ก็เรียกว่าเข้าไป อ่าแล่อ่า โซเชียลของอินโดนีเซียนะครับ เขามืออาชีพมากเลย กัมพูชาเวียดนามพวกนี้ คือ มืออาชีพมากไปไกลแล้วนะครับการสร้างแกนไม้กฤษณาของเขาก็คือ การให้เปื่อนสังเกต ก็ไปแลกคลิปต่างๆแล้วก็ไปสังเกตก็คือ ตั้งก็สังเกตให้เปื่อนๆ ให้เปื่อนสังเกตว่าไม้ มันก็เป็นลายชนิด ลายชนิดเอ่อแต่ว่า เกรดของไม้มันแตกต่างกันนะครับคือ คือมันใช้ เทคนิคพิเศษต่างๆพวกนี้แหละ ใช้ หัวเจือ ที่ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ การให้เปิดสังเกตแล้วว่า ถึงผมกับคนพบเรื่อง เจือกระตุ้นไม้กฤษณานี่ ก็เดี๋ยวเร่งตอนนี้นะครับ อ่าก็ พอพบแล้วก็พอแม่นติดตั้งแล้วว่า มันก็จริง สร้างได้ ก็ เอ่อ ตำราผมได้เขียนแล้วนะครับ ก็ให้รายละเอียดไว้ ครบเครื่องแล้วนะครับให้รายละเอียดไว้ ตามความรู้ที่มีที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับก็เขียนตำราแล้วเพื่อน ต้องการสร้างแก่นไม้ ตักมาคุยกันได้นะครับก็ให้เปิดเปิดแลกข้อมูลเพิ่มเติมก่อนคุยกันแล้วครับผมก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ ก็เปิดตัดสินใจ อืมจริงๆแล้วค่ะ ตำราผมเขียนเลยพอเริ่มทดลองเลยนะครับผมก็วิเคราะห์ก่อนว่า แบบนี้แบบนี้ก็เขียนตำราแล้วก็ ผมก็เสนอค่ายตำราไปตั้งแต่ ผมเริ่มกระตุ้นไม้นะครับ ก็เริ่มเสนอค่ายเป็นเปื่อน ซึ่งมาตอนนี้กระตุ้นมาแล้วสองปีก็ได้ผลจริงนะครับ ซึ่งก็ ก็ยกระดับ ให้ได้ไม้ดีขึ้นนะครับเราต้องตามเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียพวกนี้ให้ทันนะครับการสร้างแกนไม้ ก็จริงๆแล้ว มันก็เปื่อนๆแต่ว่ามีต้นไม้จำนวน จำนวนมากนะครับ ร้อยต้นก็ถือว่ามากแล้วนะครับ ร้อยต้นก็ถือว่ามาก พันต้นเบิ้ลต้นก็ถือว่ามากแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเปื่อนๆไม่ปลอมผมก็ ค้นคว้าข้อมูลกับมีทีมงานอยู่นะครับเปื่อนๆไม่ปลอม กระตุ้นแล้วก็ สร้างทีมสร้างทีมงานสร้างเปิด เปิดเป็นบริษัทต้มน้ำมันขึ้นมาไม่ได้นะครับเออว่าคนงานก็ไม่มีซึ่งก็ ด้วยแต่ว่าไม่มีความปลอมทำเองก็ สมมติว่าทำเองก็ทำไม่ทันหรือว่าแรงงานไม่เพียงพอได้ประเภทนี้นะครับ ก็มันมีวิธีนะครับสมมติว่าเปื่อนมีรอยต้นนึง ปั่นต้นนึงก็ เปื่อนกระตุ้น พอเปื่อนกระตุ้นแล้วก็แต่ว่าต้องให้ก้าวแขนดีที่สุดนะครับ ตอนนึงก็ โดยเฉลี่ยก็ตอนใหญ่ก็ สามนิ้วคูณสามนิ้วนะครับแล้วก็กระตุ้นในเม็ดต่างตอนหรือว่าสี่นิ้วคูณสามนิ้ว ห้านิ้วคูณสามนิ้วได้ประเภทนี้นะครับพื้นที่ของการกระตุ้นต่อตอนนะครับตั้งแต่โคนขึ้นไปกลางที่สูงเลย ซึ่งปว่าก้าวแกนดีที่สุดแล้ว หมายปีสองปีสามปีแล้วก็ตามใจนะครับก้าวดีก้าวแกนดีที่สุด ก็มันมีคนที่รับซื้อนะครับ คนที่รับซื้อสมมติว่าเปื่อนยังปั่นต้นนึงแปลงนึงยังปั่นต้นเปื่อนกระตุ้นไว้แล้ว เออว่ากระตุ้นกระตุ้นเป็นไร่รุ่นก็ได้นะครับ ก็ มันมีคนรับซื้อคือกระชาวบ้านตัวไปนี่แหละแต่ว่าเขาก็สร้างทีมขึ้นมาก็จะอุ่นร่วนกันอุ่นร่วนกันก็ อ่า ก็ร่วมกันยี่สิบคน เขาก็มาซื้อไม้ในแปลงของ เอ่อ ของเพื่อนๆนะครับซื้อในแปลงก็ตกลงราคากัน ก็เขาซื้อไปที่ละร้อยต้นสองร้อยต้นสามร้อยต้นก็เขาเอาไปถึงก็เขาไปตั้งกองแบ่งกองกัน ยี่สิบคนกับยี่สิบกองแล้วก็ เขาก็จับฉลากว่าใครจะได้กองไหนนะครับ เขาซื้อไปทำกำไรอีกที่นะครับก็ยกตัวอย่างไม้ถ้าว่าเรา สร้างก้าวแกนไว้ดีจริงนะครับสมมติยกตัวอย่างว่าไม้มูลค่าแสนนึงต่อตอนเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าแสนนึง ตอนนี้ก็ได้ระดับแสนแน่ก็คือ เขาก็ซื้อประมาณ เอ่อสองเบิ้ลสามเบิ้ล สี่เบิ้ล ก็ตกลงราคากันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ขายไปโดยแต่ว่าไม่ต้องทำไรเลยนะครับ เพื่อนๆขายไปโดยแต่ว่าไม่ต้องทำไรเลยก็คือตอนหนึ่งสามเบิ้ลก็ซื้อ ไปแล้วก็ก็ไป ไปได้กำไรเจ็ดเบิ้ลเจ็ดเบิ้ลก็คือก็ก็บวกกาแรงกาแรงงานกาจ้างลูกน้องของเขานะครับมันก็ประมาณนั้น เพราะว่าผมก็มีเปือนมีเปือน ก็ก็เล่าเรื่องมาปันนี้นะครับแต่ว่าผมไปเล่นในคลิปของ เอ่อ ของของจังหวัดชาตินะครับ มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งทำคลิป ก็เขาก็ทำแบบนี้อยู่นะครับก็ก็รวมบุญกันรวมบุญมาเจอก็เหมือนเปือน แต่ว่าถ้าว่าไม่แต่ว่า แต่ว่า คุณภาพดีจริงกันเราก็เรียกราคาได้สูงกว่าอันนะครับ ก็คือเราต้องสร้างแกนปลือก็ได้ให้ได้ดีที่สุดมากที่สุด ต่อหนึ่งตอนนะครับ ถ้าไม่มีความพร้อมที่จะ แท่งมาเป็นตัวเองหรือว่าไม่มีแต่ไม่มีความพร้อมที่ว่าถ้าทาง จะสร้างหม้อต้มอะไรแบบนี้นะครับก็ วิธีนี้ก็เป็นรายได้ที่ดีนะครับแต่ว่าต้องสร้างให้ก้าวแกนที่ดีเพื่อการต่อรองมันจะได้คุ้มค่านะครับ เพื่อเน้นคนที่ซื้อเอ็นกำไรก็คือก็ต้องซื้อแน่ๆนะครับ ก็ทำเป็นจุดไปปีละร้อยตอน ปีละร้อยตอนแล้วก็เออว่าปีละสองร้อยตอนเออว่าทำปีเดียวไล่ปั่นตอนไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ทุนของเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับมีต้นไม้แล้วต้องสร้างเกณฑ์ให้ได้ ก็ เพื่อนก็มาเลยเพิ่มเติมแล้วก็เล่เรื่องเอ่อ การสร้างแก่นไม้แต่ว่าราคาตกที่สุดนะครับ ก็เปื่อนลงทุนน้อย น้อยที่สุดแล้วก็ตกที่สุดนะครับ ก็ ตำราเปื่อนก้าวมาเลยเพิ่มเติมเลยนะครับเรื่องตำราเอ่อเปื่อนจะได้ ตำราไปสร้างแกนไม้ก่อน ก็มีการจ่ายจ่ายเล็กน้อยแล้วก็มีเงินก้อยเล็กน้อยมากนะครับสำหรับว่าเรื่องรายได้จากไม้กฤษณานี่ เงินก้อยที่เปิดนี้ได้ตำราไปก็คือถือว่าเล็กน้อยมากนะครับก็ อันนี้ก็บอกเพื่อนๆนะครับเป็นข้อมูล มีไม้กฤษณาแล้วก็ ถ้ามีต้นใหญ่อย่างโอกาสดีมากนะครับ มีต้นใหญ่อย่างโอกาสดีมาก จริงๆก็อยากจะเล่นเรื่องตอนนี้วันนี้นะครับแต่ว่า เล่นกับเปื่อนๆเรื่องข้อมูลภายนอกกันนิดนึงนะครับก็ลบมาลบมาตีตอนนี้นะครับ ก็สายปั้น มันก็ไล่สายปั้นอยู่นะครับมันก็ไล่สายปั้นอยู่เอ่อ ไม้กฤษณาแต่ว่าตอนนี้ผมไปแลกคลิปกล้อง ก็อินโดนีเซียหรือว่า ผมก็ตามตามตัวนี้อยู่ เอ่อ ตามก่อนหน้าตอนเล็กแล้วมันให้น้ำมันเป็นน้ำมันซุปเปอร์นะครับน้ำมันแต่ว่าดำเหนียว เอ่อหน้านัก ก็เป็นน้ำมันทั้งก้อนทั้งต้นทั้งแกนนะครับ ก็ การก่อนหน้าก็ต้องเจาะแบบ แบบนี้นะครับตอนเล็กตอนไหนไอ้น้ำมันดีก็เราไปขยายพันธุ์โดยการแต่ว่าพอจำแล้วก็ พอจำแล้วก็ ไปเอาไปเสียบยอด เหมือนเพื่อนๆ แต่ในคลิปนะครับก็ตอนนี้มันก็สายพันธุ์แบบนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับให้สังเกตใบแบบนี้ เพื่อนๆสังเกตใบ ใบประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคลิปกล้อง กล้องอินโดเอ่อกล้องอินโดนีเซียนี่มัน ก็จะตัดตัดหยดพวกนี้ไปเทียบหยดนะครับก็จะทำตอนกลาไว้ ก็แสดงว่าสายพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่ดีกันเพราะว่า น่าจะให้น้ำมันดีเหมือนกัน เพราะว่าแกก็มีอายุหลายปีแล้วแหละคุณลุงคนนั้นที่อยู่ในคลิปแต่ว่า แกก็ไม่ออกกลองเหมือนกันแกก็ไม่ออกกลองแต่ว่าแกผมก็ไปติดตามแกแล่อยู่นั่นนะ ก็สายพันธุ์แบบนี้นะครับสายพันธุ์แบบนี้แต่แกเอาไปเสียบหยดกับต้นกล้า กาต้นก็รูปร่างพันนี้นะครับก็ น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ดีเหมือนกันตอนนี้ อันนี้ก็ เอาเอาเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆที่มีไม้กฤษณา ไม่มีปืนต้านเลยนะครับถ้าเพื่อนไม่มีปืนต้านเลยก็ก็มาเลย เพิ่มเติมเรื่องตำรา คือตำรานี้มันก็คือกระบวนการ กระบวนการทั้งหมดแต่ว่า ความเข้าใจทั้งหมดแต่ว่าเพื่อนจะได้ ได้รู้แล้วก็เพื่อนจะกระตุ้น ไม้กฤษณาก็หมายถึงว่าได้ตำราไปแล้ว เอ่อตำรานี่มีกาจ่ายตายจะกากาจ่ายจ่ายแต่ไรก็ไม่หวานะตกเราเราก็ตกลงกัน กาตำรา แต่ว่าเพื่อนได้ตำราไปแล้วก็คือ เพื่อนไม่ต้องซื้อสารกระตุ้น อีกแล้วคือเพื่อนจะผลิตได้เอง ก็ มีเชื้อ ประมาณสิบชนิดนะครับที่ใช้ได้ แต่ว่าที่เด่นๆก็คือสองตัวสองตัว ก็เพราะว่าถ้านับเป็นเส้ตัวก็ก็ถือว่าเด่นเป็นเส้ตัวนะครับแต่ว่า ผมก็ยังเห็นไม่เม็ด ว่า ว่าตัวไหนแต่ว่ามันอาจจะพลิกแปลงเอ่อ เพราะว่าใช้เวลาสองปีสามปีสี่ปีไปก็คือ ว่าเจือตัวไหนมันเดินดีวะนะครับแต่ว่า รวมๆแล้วก็คือดีทุกตัว แต่ว่า ผมว่ามันก็มีความพิเศษ ในอนาคตนะครับ คือแรกง่ายๆว่าถ้าเปิดได้ตำราไปอันก็คือถ้าแรงภาษาอังกฤษก็คือมันเรียกว่าซื้อไปเลยนะครับเรียกว่าซื้อไปถ้าว่าภาษาไทยก็เรียกว่าเหนือความคาดหมายนะครับ ความลับ ที่น้อยมากที่ว่า คนอื่นจะเปิดเผยอาย ถึงก็ เพราะมันนึกว่าคนที่ปลูกไม้กฤษณานี่ แต่ละคนนั้นนะที่ปลูกไม้กฤษณาผมก็ยอมรับนับถือว่า คนใจโซ่แล้วก็เป็นคนไม่ธรรมดานะครับใจโซ่จริงๆเดี๋ยวปลูกไม้กฤษณาได้นะครับ คือ คือมันเรื่องยากมากแล้วนะครับมันเป็นเรื่องยากที่ว่า จะสร้างแก่นไม้ อ่าถึงก็เหมือนว่ายอมรับกันใครมีต้นไม้กฤษณาก็คือเหมือนว่าชื่นชมนะครับ ที่ได้ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ไม่ว่านะครับ ก็ มันพิเศษแต่ว่าผมก็จอบเรื่องนี้มันพิเศษแต่ว่า ไม้ อ่า เราผลิตเราผลิตไม้ออกมาแล้วมันมีหลายเกรดนะครับจากหนึ่งถึงสาม อ่าหนึ่งถึงสิบไปเลยนะครับเกรดของไม้หนึ่งถึงสิบ แต่มันจะบ่งเดียวได้หนึ่งร้อยบาท กับ แต่มันจะบ่งเดียวอ่าได้หนึ่งพันบาทถึงสามพันบาท ในเปิ้นเตทำมันเท่ากันมันพิเศษตรงนี้นะครับ ผมก็จะฟันฝ่ายเรื่องนี้กับผมก็มุ่งไปตั้งแต่ว่า ไอ้ไม้มันได้ราคาแพงตกน้ำมันนะครับ กามันมี คือมันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเราก็เห็นติดตั้งแล้ว นี่ผมทดลอง จำนวนเป็นเป็นเบิ้ลจินนะครับก็ผมรู้แล้วอ้ายความเชิญแบบไหนเชื่อแบบไหน ตึง ทำฤดูกาลไหนแต่ว่าดีว่านะครับ ก็สรุปแล้วก็ทำได้ทั้งฤดูฝนฤดูแล้งแต่ว่ามันมีการดูแลแตกต่างกันนะครับ ก็เปลี่ยนก้ามาอะไรเพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนก้ามาอะไรเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวผมก็มุ่นกลองออกกลองสักนาทีนะครับ ก็เปลี่ยนก้ามาอะไรเพิ่มเติมนะครับนี่ต่อไปผมก็ ตามตอนนี้นะครับ ตามตอนนี้ อันนี้ปลูกเป็นเส้ตอนปลูกปลูกไปแก่ๆกันนะครับ ก็เปลี่ยนก้ามาอะไรเพิ่มเติมนะครับเรื่องทำราเปลี่ยนเป็นเจ้าของได้โดยที่ว่า ค่าใช้จ่าย ไม่สูงนะครับค่าใช้จ่ายไม่สูงถ้ามีเงินใกล้เล็กน้อยเงินใกล้แต่ว่าเปลี่ยน ผมว่าเปลี่ยนๆก็ รับได้ไม่ยากนะครับ คือมันไม่ได้ตึงจนว่า เปลี่ยนๆไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับผมตั้งใจก็ ให้เปลี่ยนๆเป็นเจ้าของได้แล้วก็คนฟ้าไปด้วยกันนะครับ อ่าก็ได้ไปแล้วก็ประยุกต์ใช้นะครับนะเปลี่ยนก็ไม่ได้เพิ่มเติมนะครับ